โอเคค่ะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ค่ะเนาะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาสุ่มกาชาหา Edith นะคะในอีเวนต์ในชุดของ Hard Day's Work ค่ะเนาะซึ่งมันเป็นธาตุน้ำนะคะทุกคนอ่าที่จริงอ่ะเราไม่ได้เล่นเกมนี้มาสักหลายประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเมมมัน <laughs> ล้นขั้นที่จะเยอะนะคะก็เลยแบบว่าโอเคก็วันนี้ก็กลับมาเล่นแล้วค่ะเนอะแล้วก็มาสุ่มเลยนะคะในนานๆที่จะกลับมาเล่นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น stat ก็จะมี Break นะคะ Assault แล้วก็ Enchant ค่ะเนาะซึ่ง แล้วก็จะมีตัว Edith ทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นเอ่อกาชาเอ่อ rate เฉพาะของ Pick Up ของ Edith นะคะทุกคนอ่าอันนี้ก็จะเป็นกาชารวมปกตินะคะ อันนี้เราสุ่มไปแล้วเราเกลือก็ตามสภาพนะคะ นะคะแล้วก็จะมีดาบนะคะ นี่ค่ะ เป็นดาบ ลืมบอกค่ะ Edith รอบนี้เป็น Edith ธาตุน้ำนะคะ วันนี้แล้วก็จะลองมาสุ่มกันนะคะว่า เราจะได้ Edith หรือไม่นะคะ แต่ก่อนอื่นเราขออนุญาตสุ่มฟรีก่อนนะคะทุกคน ดูซิว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะคะ เราไม่ได้เล่นมาอาทิตย์หนึ่งเราว่าเกลือแหละนะ <laughs> โอเคค่ะ ต่อมาเป็นสุ่มฟรี สิบเอ็ด ครั้ง ไปค่ะ let's go
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อืม
かしこまりました。バーストエレメント。
อืม ตู้ฟรีก็ยังเกลือได้ทุกวี่ทุกวันนี่ขนาดไม่ได้เล่นมาเกือบอะ เกือบอาทิตย์หนึ่ง เกือบอาทิตย์หนึ่ง อิหยัง ในโตท่านอะ
覚悟はいい？
อะ
いくよ。はあ、
อะ อะ
これが僕の生きた証だ。
อะ
えっへん、ピース。
อีเวนต์ อ๋อ อีอีเวนต์นี้มาแล้วนี่นะ
僕だって負けないよ、アスナ。
เออ เออ โอเค โห แล้ว Edith ฉันจะได้ไหมเนี่ย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราสุ่มเป็น Pick up Edith แล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆ ยังไม่ได้สุ่มอันนี้เลยแต่ว่า ไม่เป็นไร โอเค มาค่ะ ไป เกลือแน่นอน เกลือแน่นอน
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
เกลือแน่นอน
かしこまりました。
มาดูกันค่ะ
System call。
ว่าจะได้หรือเปล่า
Generate Aerial Element。
อืม เกลือแน่นอน
Burst Element。
โอ้โห ดู ดูอะจะ เดี๋ยวนะพี่
人界の人々を守るのは私の務め。はあ。
มาคนแรกเลยอ่ะ ว้าว ว้าว
私には守りたいものがあるから。
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ได้กลับมาอาทิตย์หนึ่งทุกคน เฮ้ย เฉยเลยอะ เฮ้ย แล้วคนแรกด้วยทุกคน คนแรกด้วย My God โอเค ถือว่าผลประกอบการคือคุ้ม
みんな。
อันนี้เราขอข้ามไปนะคะ เห็นไหมคะว่าเรานี่คือแบบมาสุ่มเลยทีเดียว โห
使命達成だね。 Stay cool。
ดาบสุดยอดมาก
え、使い方が
ดองดาบมาเยอะมากค่ะทุกคน
違うの？贈り物が届いてるよ。ちゃんと早めに確認しなよ。
โอเคค่ะ ไหนๆก็จะได้ อ๋อ ไหนๆเรามีตั๋วนี้ฟรีอันหนึ่ง มันเป็นการันตีเนาะ แต่ว่าเอ้า อยู่ไหนวะเนี่ย
使命達成だね。
อื ม
Stay cool。贈り物が届いてるよ。ちゃんと早めに確認しなよ。
กลับมางงเลย แล้วตั๋ว
女の子のお祝いなら
ตั๋วการันตีมันคืออะไรอ่ะ
ティーゼとロニエも。
ไหนอ่ะ อ๋อ ตั๋วการันตีที่เราได้ก็ไม่มี โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ルーリット村。いい思い出も。